ทุกเมนูอาหารก่อนที่ผมจะลงมือเฮ็ดก็ได้ผ่านการถามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ว่าแต่ละคาบแต่ละมื้ออาหารอยากกินอิหยังก็บอกกันครับ การใช้ชีวิตคู่เนาะครับ อยู่กันแค่สองคนบ่แม่นว่าสิเอาแต่เจ้าของเป็นเกณฑ์เดะ เรื่องใดๆก็ตามแต่ล่ะครับ รวมไปถึงเรื่องอาหารการกินก็ต้องใส่ใจทั้งสองคนนั่นล่ะครับ เอาความคิดมาแชร์กันเวลาเฮ็ดอาหารเราเฮ็ดด้วยใจทุกอย่างมันก็ออกมาดีเองครับ
ฮอด
พอฮอดเวลากินข้าวได้มานั่งกินนำกันมันก็จั่งกินแซ่บกินนัวครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กวัดครับ หลวงปู่ที่เลี้ยงผมมาตอนผมเป็นวัยรุ่น
คน
เพิ่นสอนผมมาตลอดเลยครับ ว่าเฮ็ดอิหยังก็อย่าเฮ็ดให้ถูกใจแต่เจ้าของผู้เดียว แต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องครับ สาธยายมาหลายเติบแล้วครับ บทสรุปอาหารมื้อนี้ก็คือซุปบักมี่แล้วก็ลวกผักครับ จริงๆแล้วบุญถึงก็จำชื่อเมนูนี้บ่ได้หรอกครับ แต่ว่าเพิ่นเคยกินผมเคยเฮ็ดให้กินเนาะ บุญถึงบอกว่ามันอยู่ในกระป๋องคือจั่งหมากทุเรียนนั่นแหมว่าซั่น นางก็เลยเปิดรูปให้เบิ่งครับ ผมก็เลยอ๋อซุปบักมี่นี่เอง <laughs> ขั้นตอนแรกผมก็เลยต้มน้ำแล้วก็ลวกผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผักที่ต้มแล้วก็น็อกไว้ในน้ำเย็นครับเพื่อเพิ่มความกรอบ ในขณะเดียวกันที่ผ่านมาครับผมได้นึ่งข้าวเหนียวไว้หวดใหญ่เลยครับมื้อนี้ จากคลิปที่แล้วหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ แฟนคลับบอกว่านึ่งข้าวเหนียวน้อยโพดบ่พอกินเลยว่าซั่น เช็คเบิ่งข้าวเหนียวแล้วครับยังบ่สุกดีในขณะที่รอผมก็สิมาต้มบักหมี่รอครับ นี่แหละครับอาหารกระป๋องที่บุญถึงบอกว่ามันคือหมากทุเรียน <laughs> แต่ว่าเบิ่งจากข้างกระป๋องแล้วมันก็คือหมากทุเรียนอีหลีนั่นแหละครับ ต้มใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงครับ เอาละครับ ตอนนี้คิดว่าข้าวเหนียวก็สิสุกดีแล้ว ผมก็สิใส่ใส่กล่องไว้เลยครับ รอบนี้สบายใจหายห่วงได้เลยครับ เต็มกล่องเอียดเลย <laughs> กินบ่เบิดแน่นอน หลังจากที่ใส่ข้าวเรียบร้อยดีแล้วครับ ผมก็สิมาคั่วหมักพริกหัวหอม นำหมักพริกดิบลงไปคั่วเลยครับ เพิ่มน้ำไปจักหน้อยหนึ่ง แล้วก็เอาหัวหอมแดงกระเทียมลงไปคั่วนำกันให้มันแห้งครับ ขั้นตอนบ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยังดอกครับ เฮ็ดไปโลดอยากกินอิหยังก็ใส่ลงไป <laughs> ก็ยังว่ายังว่าสูตรไปกับจอนนะครับ อร่อยบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ ในขณะที่ผมคั่วหมักพริกอยู่นั่นก็สิมาเตรียมในส่วนของผักครับ ผักที่เตรียมไว้ก็สิมีผักแพรวแล้วก็ผักหอมเปรย์ครับ หลังจากทุกอย่างพร้อมดีแล้วผมก็สิมาเตรียมครกเตรียมสากเลยครับ โอ้โอ้โอ้พุ่นเด้เฮ็ดไปซั่นล่ะครับ ซั่วสิได้ภาพควงสากภาพนี้กระเบื้องเรือนก็มันแตกเบิด สากหล่นลงไป สองสามรอบ <laughs> เอาล่ะครับ ต่อกันเลยเนาะ เอาหมักพริกหัวหอมกระเทียมที่คั่วไว้ในกระทะเมื่อกี้ครับ ลงไปโขลกให้ละเอียด แล้วก็ตามด้วยหมักหมี่ที่เราต้มไว้กับน้ำปลาร้านะครับ ลงไปตำให้มันแหลกจักหน้อยหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็มาปรุงรสชาติกันเลยครับ ซุปบักหมี่สูตรของบ้านผม หรือว่าที่ผมเคยเฮ็ดกินเป็นประจำก็สิมีข้าวคั่วหมักพริกป่น แล้วก็ผงชูรสครับ ใส่ลงไปอย่างละนิดละหน่อยครับ อร่อยบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ หลังจากนี้เอาผักแพรวและผักหอมเปรย์ที่เตรียมไว้ครับ ลงไปโขลกร่วมกันเลย ขั้นตอนนี้แหละครับ สังเกตเบิ่งซุปบักหมี่ของเฮาคันมันแข็งหรือว่ามันแห้งเกินไปเฮาก็เอาน้ำต้มบักหมี่ที่เหลือนั่นล่ะครับมาเติมลง มันสิได้แบบเข้ากันคลุกคลิกจักหน้อยหนึ่งแล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งผมได้ซิมเบิ่งแล้วว่าขาดรสชาติเปรี้ยวไปนิดนึงผมก็สิบีบบักนาวลงไปจักหน้อยหลังจากที่ซุปบักหมี่ของผมเรียบร้อยดีแล้วผมก็สิมาจัดในส่วนของผักกินกับครับ มีผักคุณเลิศผักแพรวแล้วก็ถั่วฝักยาว จากที่เห็นอยู่ต้นคลิปก็สิมีผักลวกครับ แครอทแล้วก็บรอกโคลี คือว่าไปจั่งซั้น บรอกโคลีว่าซั้น เฮ็ดคลิปยาวคลิปแรกครับ สี่นาทีกว่ากว่า คอแหบคอแห้ง คำเว้าก็ผิดไปเบิด <laughs> เอาล่ะครับ อาหารเที่ยงมื้อนี้ก็เรียบร้อยดีแล้ว กว่าสิได้กินก็บ่ายสองกว่าๆไปเลย ซุปบักมี่แล้วก็ผักลวกครับ อาหารบ่ต้องหรูหราแต่ว่ามีคุณค่าทางโภชนาการครับ กินอาหารหนักๆมาหลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้มากินสายสุขภาพจักหน่อยครับ ไฟเบอร์แล้วก็ลวกผักกรอบๆไปนำกัน มาเด้อครับ มื้อนี้ผู้ใดสิมาคุยเป็นหมู่บุญถึง ข้าวเหนียวเน้นๆเลยมื้อนี้ อาหารคาบนี้ถูกใจบุญถึงเป็นหยังเลยครับ คนเป็นไข้เซาใหม่เนาะครับ ก็อยากกินหยังแซ่บๆนั่นล่ะวะ ได้กินอาหารที่เจ้าของอยากจะกินพอดีครับ บุญถึงบอกว่ากินซุปบักมี่รอบที่แล้วติดใจครับ เพราะว่า texture มันคือเป็นเนื้อสัตว์ แต่ว่ามันเป็นผัก ช่วงนี้เป็นช่วงกินครับ เว้านัวหัวม่วนกันไป ปกติแล้วซุปบักมี่บ้านผมก็สิกินกับผักสะระแหน่เดะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมคิดว่าผมได้ซื้อผักแพวมาแล้ว กินกับผักแพวก็เข้ากันดีคือกันครับ
มา
เด้อครับ มากินข้าวนำกัน กินต่อบ่รอแล้วเด้อ มาเด้อครับ กินคำตาเหลือกไปเลย โชคดีโชคดีครับ เราสองคนมักกินผักกันทุกอย่างเลย แฟนคลับใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามผม และก็เบิ่งคลิปผมเฮ็ดอาหารย้อนหลังมาหลายคลิป บางคนก็ถามกันเข้ามาครับว่าผมอยู่ต่างประเทศหาซื้อวัตถุดิบมาจากไสคือมีเบิดทุกอย่างทุกแนวแท้ว่าซั้น อย่างเช่นผักไทยที่นำเข้านี่ครับ บ่ว่าจะเป็นผักแพวผักอีเลิศที่บุญถึงกำลังกินอยู่นี่ล่ะครับ มีเบิดทุกอันทุกแนวเลยครับในร้านเอเชีย การจัดส่งทุกมื้อนี้ถือว่าสะดวกรวดเร็วเลยครับ ทางเครื่องบิน ผักสด ผลไม้สดนำเข้าทุกอาทิตย์ครับ อาทิตย์ละสองมื้อ อยากซื้อหยังอยากกินหยังก็สิมีเบิดทุกอย่างนั่นล่ะครับ ว่าแต่เรามีเงินซื้อ ถึงแม้นว่าราคาอาหารหรือว่าวัตถุดิบอาจจะสูงแหน่จักหน่อยหนึ่ง บางครั้งเราก็บ่ต้องคิดเยอะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆอยากกินอิหยังก็ซื้อกินโลด ถือซะว่าตอบแทนร่างกายและก็สังขารของเราครับ ร่างกายของคนเราถูกใช้งานมาหนักครับ ก็ต้องดูแลกันจักหน่อยหนึ่ง คือเก่าเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆพี่ๆคนใดชื่นชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ